ไปดูข่าวในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับหน่วยงานทุกฝ่ายบูรณาการกำลังปล่อยแถวจิตอาสาภัยพิบัติค่ะ ที่ลานหน้าตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ พลตำรวจตรีสุทธิพงษ์ เป๊กทอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวจิตอาสาภัยพิบัติพร้อมด้วยพันตำรวจเอกลิขิตพงศ์ศรีนาราง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์และนางสาวชาครียาเศรษฐเสรี หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุตรดิตถ์และนายวิเชียรแสงวิวัฒน์เจริญ ประธานมูลนิธิอุตรดิตถ์สงเคราะห์ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง กำลังจากปภ.จังหวัดอุตรดิตถ์ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน อาสาจราจร และอาสาสมัครกู้ภัย สมาคมกู้ภัยวัดหมอนไม้ อาสาสมัครกู้ภัย มูลนิธิอุตรดิตถ์สงเคราะห์ ร่วมกิจกรรมดังกล่าว สืบเนื่องจากสถานการณ์ฝนตกหนักมากบริเวณประเทศไทยนะคะ คลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีผลกระทบระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ ในพื้นที่ทั่วประเทศนะคะ อาจจะส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก และมีโอกาสทำให้เกิดน้ำท่วมขังเฉียบพลัน ประกอบกับช่วงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา อำเภอฟากท่า อำเภอบ้านโคก และอำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ เกิดน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่ม พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบ และปัจจุบันยังอยู่ในช่วงฟื้นฟูเยียวยาตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ได้สั่งการให้สถานีตำรวจทุกหน่วยงานเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์เหตุอุทกภัยอย่างใกล้ชิด โดยให้จัดเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน รวมทั้งอำนวยความสะดวกการจราจร และจัดชุดออกช่วยเหลือประชาชนหากเกิดอุทกภัย รายงานสถานการณ์ทันทีด้วยเครื่องมือสื่อสารที่เร็วที่สุด ประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจิตอาสา ความพร้อมของวัสดุอุปกรณ์ยานพาหนะเครื่องมือสื่อสาร พร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนหากเกิดภัยพิบัติค่ะจากนั้นพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์ เป๊กทอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์มอบเงินสนับสนุนภารกิจอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดอุตรดิตถ์และได้ตรวจความพร้อมกำลังพล พาหนะและอุปกรณ์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าช่วยเหลือประชาชน เมื่อเกิดเหตุอุทกภัยหรือว่าภาวะน้ำท่วมฉับพลัน และปล่อยแถวจิตอาสาภัยพิบัติพร้อมปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ของตนเองต่อไป ประสิทธิ์พึ่งสุขผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน